สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมาดูข้าวครับนะครับข้าวไรซ์เบอรี่ครับนี่ครับผม ก็ที่อุ๊ชิตับได้ดำนานี่ครับข้าวไรซ์เบอรี่ครับแปลงติดในหมู่บ้านครับ ก็ของผม2ไร่ของพี่สาว2ไร่รวมเป็น4ไร่ครับวันนี้ มาดูผลงานข้าวไรซ์เบอรี่ตอนนี้ก็กำลัง เริ่มแตกกอแล้ว นี่ครับเริ่มทยอยแตกกอ ส่วนก็จะมีบางหลุมบาง ที่ก็จะมีพวกปูมันมากัดครับก็ กำลังแซมเนาะก็เอาข้าวมาแซมเสร็จเรียบร้อยก็ลงน้ำแต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพ่อแม่พี่น้องดูครับโอ้ยต้นเขียวมากครับนี่ครับ ต้นกำลังงามเลยดูครับนาตรงกลางนะโอ้โห ครับต้นใหญ่มากนี่ครับ ต้นเริ่มแตกกอนะครับหน้าตรงกลางตัวนี้เป็นที่ผมหว่าน นะครับหว่านพันธุ์ตรงนี้ครับมันก็จะเลย ต้นมันก็จะโตช้ากว่าพวก นาฝั่งนี้ครับเพราะว่าฝั่งนี้เราไม่ได้หว่านนี่ครับ ตรงนั้นเป็นหว่านกล้าเนาะมันก็เลย ต้นกล้ามันก็ดูดสารอาหารไปเยอะ มันก็ทำให้แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดีครับแต่ดูฝั่งนี้ครับผมให้พี่น้องดูโอ้แตกกอสวยงามมากครับ นี่ครับ ข้าวอายุแค่ ยังไม่ถึงเดือนครับนี่ครับตั้งแต่ดำเสร็จ ยังไม่ถึงเดือนครับนี่พี่น้องคอยดูนะมันจะ ขยายตัวกอเนี่ยมันจะแตกนี่ครับเป็นข้าวไรเบอรี่ครับนี่ครับ ไรเบอรี่สีม่วงเหมาะแก่คนที่เป็นโรคเบาหวานครับเพราะว่า ข้าวตัวนี้คาร์โบไฮเดรตค่อนข้างต่ำ คาร์โบไฮเดรตพอเรากินเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น น้ำตาลนั่นเองครับ แป้งก็จะกลายเป็นน้ำตาลแต่ตัวนี้ น้ำตาลมันจะน้อยเหมาะแก่คนที่เป็นเบาหวานครับ สามารถที่จะกินแล้วก็ชะลอเบาหวานในร่างกายได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ไรเบอรี่ครับก็จะทำข้าวแบบอินทรีย์ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือถ้าใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับแต่เป็นใส่ปุ๋ย อินทรีย์แทนครับก็น่าจะ ดูก่อนว่ารอให้น้ำ เต็มทุกนาตอนนี้กำลังเปิดน้ำเข้านาอยู่ครับเปิดเข้านาเต็มทุกนาปุ๊บก็จะหว่านปุ๋ย การหว่านปุ๋ยนี่อย่าหว่าน ปุ๋ยตรงนาตรงไหนที่ไม่มีน้ำครับเพราะว่าต้นมันจะเฉา มันจะร้อนมันจะเฉาครับ ต้องมีน้ำแบบนี้ถึงจะหว่านปุ๋ยได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำนี้แล้วหว่านไปมันปุ๋ยมันร้อนครับพวก พอมันร้อนเสร็จมันทำให้ต้นข้าวนี่เฉามีสิทธิ์ตายได้ นะก็เลยแนะนำเนาะใครจะหว่านปุ๋ยต้องนาต้องมีน้ำแบบนี้ครับอย่างน้อยก็ต้องมีน้ำปริมๆครับนี่อย่างนี้ก็พอหว่านได้ครับพี่น้องครับ นี่แบบนี้หว่านได้ครับ นี่ก็ทยอย เปิดน้ำเข้านานี่ครับ สวยงามครับข้าวไรซ์เบอรี่ นี่ครับผลงานข้าวไรซ์เบอรี่ปลูกปีแรกครับปีนี้ทดลองปลูกก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเรา เน้นนาอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่ก็ ส่วนมากก็จะเก็บไว้กินด้วยก็จะแบ่งขาย บางส่วนถ้ากินเองก็คงไม่หมดครับ ก็จะแบ่งขายถ้าใครสนใจก็ลองทักมาในข้อความติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวมาดู หลังเก็บเกี่ยวแล้วกันว่า จะขายในราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ส่วนต้นมุมเวิงนู้นนะที่ผม ทดลองดำนาใช้เครื่องดำนา7 แถวของผมนั้นก็ ตอนนี้ก็มันจะมีบางต้นที่โดนปูมันกัดก็กำลังแซมเดี๋ยวให้มัน โตกว่านี้หน่อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่า ต้นที่เหลือแล้วเวลาผมดำมาแล้วมันต้นมันเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนรอคลิปหน้าแล้วกันเนาะพี่น้องวันนี้ก็เลยพามาดูคร่าวๆแค่นี้ นี่ครับข้าว ไรเบอรี่สีม่วงครับกับนาอุ๊ชิตับ Channel โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ คราวหน้าจะได้มาสร้างสรรค์คลิปกันใหม่แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันใหม่วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม